วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับสายลูกทุ่งดีกว่าพี่วัด นี่ก็เพจของหลวงตาสินสังกะลีชูศรี
อา เพจใหม่สิ
เพจใหม่
อา
ก็ได้รับ โอกาสจากหลวงตา สินทรัพย์ หรือว่าพระสิ้นคิดได้อนุญาตให้ตั้งชื่อ
สาธุ อืม
หลวงตาสินสังกะลีศรี เพจนี้เป็นเพจน้องใหม่ล่าสุด ซึ่ง ทำแบบ ไม่ได้หวังผลประโยชน์
กึ่ง กึ่งบันเทิง แล้วก็กึ่งอ่า
ธรรมะ
ธรรมะ อ่า
โดยมากก็จะไปไปทางธรรมะบ้างบันเทิงบ้างไร้สาระบ้างเพราะหลวงตาบอกว่าไอ้ศรี
อ่าเพื่อ
มึงทำอะไรมึงก็อย่าจริงจังมากนะ เพราะทุกอย่างมันไม่จริง
อืม
ทุกอย่างมันสมมุติหมดอะ สมมุติหมด คำว่าชื่อชูศรีเนี่ยผมก็ไม่ได้เกิดมาชื่อชูศรีเลย ชื่อจริงผมชื่อชำนาญ
อ๋อ
ผมก็ไม่ได้ตั้งเอง สั่งพ่อเป็นคนตั้งชำนาญ ก็เป็นชื่อสมมุติอะเนาะ
ถูก
จนมาเปลี่ยนเป็นชำนาญก็เป็นชิติสัน เมื่อก่อนนามสกุลชัยเสนาก็กลายเป็นเป็นพงสุภาชาคริต ก็เปลี่ยนไปความเชื่อ จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อกับ นามสกุลหรอก ทุกอย่างมันสมมุติมันไม่จริง สมมุติหมด ธรรมะก็คือ ก็คือแบบ ทำให้คนเรามีความคิดที่ดีมีศีลมีธรรมธรรมะ ธรรมะไม่เคย ให้โทษให้ร้ายใคร มีแต่ประโยชน์ นี่คือ
มีระเบียบกับตัวเอง
อืม
ที่ใช้ชีวิต ยังไงให้ ให้ ให้มีความสุข แล้วก็ให้มีคน ไม่ ไม่เดือดร้อนคนอื่น
อืม
ธรรมะ
จริงๆแล้วหลวงตาพูดตลอดเวลาว่าความสุขเนี่ยมัน มันไม่มีหรอก ถ้าเกิดมี คนมันจะหาเหรอความสุข
อืม
อย่างไปต่างประเทศนั่งเครื่องบินไปไปเที่ยว ญี่ปุ่นยุโรปอเมริกา คือ ไปแบบไปหาความสุขอะ สรุปแล้วมันมันมีไหมล่ะ มันก็ไม่ได้เอากลับมาความสุขถ้ามันมีจริงเราจะไปหามันทำไมอะ
ไม่มี คิดกันไปเอง
อืมความจริงแล้วมันมีแต่ความทุกข์ที่น้อยลงต่างหากเล่า ความสุขไม่มีหรอกมีแต่ความทุกข์ หลวงตาบอกว่าคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยคนจนก็ทุกข์แบบคนจน อันนี้ผมไม่ได้มาสอนสั่งไม่ได้มาเทศมาอะไรนะ
ถูก
เป็นคำของหลวงตาที่พูดอยู่ตลอดเวลาสนทนาธรรมอยู่ตลอดเวลาจน พวกเราเนี่ยก็ซึมซับเลยฟังทุกวันธรรมะมันไม่ได้มีอะไรกว้างกว้างกว้างมากมาย
อืม
เหมือนศาสนาพุทธศาสนาก็ศาสนาก็คือใจคนนี่แหละก็คือคนนี่แหละ ศาสนา ถ้าเกิดเออเขาเรียกอะไร
ถ้าเรียนรู้ไม่ยากนะ ถ้าเราได้มาสัมผัส ได้ ได้ปฏิบัติบ้าง ก็ค่อย ๆ ซึม ค่อย ๆ ซึมซับ
ใช่จากผมเคยมีโทสะ มีอัตตา
อืม
มีทิฏฐิมีอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับกิเลสตัณหาอะไรเงี้ยพอเรามาอยู่ตรงนี้เราก็เริ่มเริ่มดูตัวเอง สิ่งที่ผ่านมามันผิดพลาดไหม
ใช่
หลวงตาบอกว่า ถ้ามึงเป็นคนนะ มึงจะเป็นคนได้มึงต้อง ยอมรับตัวเองว่ามึงเคยผิดพลาดมาบ้าง สำนึกผิดอ่ะ ไม่ใช่มึงเก่งมึงถูกอย่างเดียวมึงต้องยอมรับว่ามึงที่ผ่านมามันผิดไหม อะไรเงี้ยคือไม่ใช่ตัวเองนี่เก่งดีถูกตลอด
อันนั้นเขาเรียกดันทุลัง <chuckles> ตัวเอง <chuckles>
ไม่ใช่ดันทุรังเขาเรียกหลง
เออใช่ เออประมาณนั้นประมาณนั้น
หลง ดันดันทุรังด้วยแหละก็มัน
เออเออคล้ายๆกัน
แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาธรรมะคือหลง
อืม
หลงตัวเอง โอหังทิฐิอะไรเงี้ย
อืม
พี่วัดนี่เป็นลูกคนโตของพ่อดมใช่ไหม
ใช่
พี่น้องมีกี่คนทั้งหมด
พี่น้องทั้งหมด พ่อก็ยืนยันว่าสิบห้าคนนะ ยังไงก็สิบห้า
โอ้โหแม่พี่ไม่ลำบากเลยออกมาสิบห้าคน
สี่คนสี่ท้อง
สี่เมีย
สี่สี่อ่าสี่สี่สี่แม่แหละสี่เมีย เมียอ่าเมียแรกท้องพ่อนี่จะเป็นอ่าแม่เยื่อ จะมีแปดคน
มีพี่วัดคนโตแหละ
อ่าผู้หญิงสี่ผู้ชายสี่แล้วก็มีท้องเจ้าหลุย อ่า
คนละแม่ใช่ไหม
คนละแม่พ่อเดียวกัน
ที่ว่าแม่เขาเสียชีวิตหรือว่ารถเฉี่ยวใช่ไหม
อ่านั่นน่ะแม่แม่ลิแม่ลิแม่ลิ
แม่หลุย แม่ลิ
อ่า
แม่ช้างด้วยใช่ไหม
ใช่แม่
ไอ้ช้างไอ้หลุย
ช้างหลุยต่ายแล้วก็ โจตีกลอง แล้วก็อีกคนหนึ่งอ่า เอ๊ะสี่คนนี่ว่าท้องไอ้หลุย
อืม
ตายไปคนหนึ่งแล้วก็จะมีอ่า แม่หน่อย แม่หน่อยนี่ก็มีคนหนึ่ง แล้วก็ท้องสุดท้ายคือแจ๊ด
ปารัต
แม่รัด
อืม เรียกกับแม่
ก็เนี่ยจะวนเวียนอยู่ครับ
ผมว่าปารัตนี่อ่อนกว่าพี่รัต <laughs> อ่อนกว่าไหม
เขารู้พิเทพ
อ๋อเจ็ดสิบกว่า
อ่าแม่รัดรู้พิเทพ
อืม
แล้วก็ เมื่อก่อนพ่อก็เล่นลูกทุ่งก็จะไป ไปเดินสายเดินสายก็จะเป็นเดือนใช่ไหม
อืม
กลับไปทีก็ก็พามาคนนึงมา มาให้แม่ชื่นชม
แต่ก็
<laughs> จะเป็นอย่างเงี้ยจะหมุนเวียนอย่างเงี้ยก็ถือถือได้ ท้องสุดท้ายก็คือแม่แจ๊ดนี่แหละ ที่ที่ว่า
อืม
อยู่อยู่จนแบบ ไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเล่นลิเกไหมอ่ะพ่อดมอ่ะ
ก็เล่นลิเก
อืม
ก็เล่นเล่นเล่นไป ก็มีสาวๆมายืนอยู่ข้างๆเวทีพ่อก็แบบ นิสัยลิเกนะก็แบบทำตาเล็กตาน้อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ได้ยินเสียงสาวๆคุยกัน เออคณะนี้พระเอกเล่นดีนะแต่เสียงจะแก่ไปหน่อย
อืม
ขนาดตอนนั้นพ่อแค่สามสิบเองนะ
แต่หน้าเขาแก่เอง
อ่า
หน้าเขาย่นพ่อดม
<laughs> ก็ประมาณว่า เขารับไม่ได้ เขาก็หิ้วแซกเข้ากรุงเทพเลย ทิ้งคณะลิเกเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
แล้วก็ไปไปไปอยู่ วงดนตรี
ลูกทุ่ง
อ่าอยู่ลูกทุ่งในกรุงเทพนั่นแหละ
คณะอะไรพี่คณะ
คณะแรกคืออ่าประจวบจำปาทอง ไปเดินสายเรือ
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้จะไม่ได้ไปทางทางทาง รถนะ
รถเพราะว่ามันสัญจรไปมาลำบาก
อ่าไปทางเรือแล้วก็ไปจอดอ่าเจอวัดไหนก็ ขึ้นไปติดต่อ
วัด
ขอขอแสดง
ขอแสดง
เล่นบนศาลาแหละ เล่น
ไม่มีเวทีไม่มีอะไร
ไม่มีก็ขอเล่นแบบว่าเพื่อจะขายแป้งขาย
ครีม
ครีมกวนอิม
อ๋อที่ว่ากวนอิมครีมไข่มุกจากใต้ถุน
<laughs> ไต้หวัน
ยาสีฟันโซเล็กโซเล็กหลอดละห้าบาท
<laughs> เออ
หลอดขนาดนี้พอบีบปั๊บมีแต่ลม
<laughs> ใช่
<laughs> ใช่ไหม กวนอิมทาแล้วหน้าขาวถ้าหากว่าท่านโชคดีท่านจะเจอแหวนทองคำ
เออ <laughs>
หนักหนึ่งวง <laughs> แต่ไม่รู้หนักเท่าไหร่นะ ผมก็ใช้ไปเถอะใช้เกือบทั้งโรงงานแล้วไม่ได้สักวงเลย
ไม่มีหรอก
มีไหม
ไม่มีโฆษณาไปกันเนี่ย
<laughs> เอา
เออ
เออเดี๋ยวเกิดลูกเต้าเขานั่งดูอยู่
ก็ ก็คืออ่าดนตรีก็เล่นไป
อืม
ไอ้พวกนักร้องที่ร้องเพลงแล้วแล้วก็หางเครื่องบ้างก็ลงไปตะเวนอ่าขายแป้งบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อืม
แล้วก็กินเปอร์เซ็นต์ไป
อ๋อ
อ่าก็ได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ถ้าถ้าขายได้นะแต่ขายดีมาก
โอ้โห อืม
เขาขายดีเขาขายถูกด้วย
ถือว่า ถือว่าสมัยก่อนเขาเรียกเดินสายเรือนะ
อ่าเดินสายเรือ
เพราะว่าทางถนนหนทางเนี่ยอย่างสุพรรณบุรีนี่ถือว่าโอ้โหลูกรังเยอะมาก
อืม
ไม่ต้องอะไรหรอก อยุธยานี่ก็แม่น้ำทั้งนั้นเลย ผมเคยไปเล่นดนตรีขนาดพรนารายณ์นี่หลังหลังพ่อดมเยอะเลยนะ
จ้ะอ่า
ก็ยังนั่งเรือแถวเนี่ยแถวเสนาแถวดาอะไรอะ แถวอำเภอเลยนะบาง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 ซ้าย
บางไทรบางไทร
บางซ้าย
บางซ้ายหรือเออบาง
เออบางซ้ายบางไทรนั่นแหละก็มี
เออเออเออ
บางไทรมันประตูน้ำไอ้มันบางปะอิน
อ่าบางซ้ายบางซ้ายใช่
เออ บางซ้ายบางซ้ายใต้บางซ้ายเหนือ
ตลาดบางซ้ายเคยไปเล่นอยู่
เออเนี่ยบางซ้ายโอ้โหนั่งเรือป๊อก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  คิดดูเลิกเลิกตีหนึ่งอ่ะ ถึงตลิ่งประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้าขนของแล้วมันทุกเรือไง เราวิ่งเออเราวิ่งตามคลองอะป๊อกป๊อกป๊อกกว่าจะถึงนะโอ้ยเหม็นควันไม่ต้องกินเหล้าเลยเหม็น
อ๋อ ก็เขาก็แวะรับตลอดใช่ไหมแวะรายทาง
เมาควัน ไม่ ไม่ไม่เหมาเลย
เอาเหมา
เหมาเจ้าภาพเขาเหมาให้ไงเอ้ยน้องพอเอาใส่ฟืนหน่อย
ประจวบเขาก็ก็นี้แหละเหมาเหมา อ่าจนหมดสายอ่ะ
อืม
มันจะเป็นเรือเอ่อมีหลังคาหน่อย
นั่นแหละแล้ว
แล้วก็นอนกันในเรือนะ
ที่มันมีป่องไอ้ชกไอ้วันนั่นแหละอันเดียวกันป๊อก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 
อ่านั่นแหละนั่นอ่า ก็ คือให้ถึงวัดอ่ะถึงวัดปุ๊บก็ขึ้นไปนอนศาลามั่งอะไรมั่ง
อืม อืม
อ่าที่นอนบนเรือก็เฝ้าเรือไปอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นที่มาของศิลปินนอนบนดินกินกลางทรายนะ
นี่ถูกต้องเลย
เออนอนกลางดินกินกลางทราย
อ่าเราได้สัมผัสมาแล้ว
นั่นแหละ
มันเป็นยุคยุคยุคนั้นยังยังไม่ค่อย อ่า
ประจวบจำปาทองถือว่ายังยุคไม่ก่อนนะ
ฮะ
แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยประจวบจำปาทองเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านเนาะเพราะว่าท่านก็คือเอ่อคนมีชื่อเสียงจากวงการเอ่อศิลปินหรือว่าบันเทิงท่านหนึ่งแหละ
อ่าอ่า ใช่
พระประจวบจำปาทองผมจำได้เคยร้องเพลงอยู่วงจุฬารัตน์แล้วก็เล่นตลกด้วย
อ่า อ่าใช่
ที่เพลงอะไรเนี่ยคนเรามีกรรมเหมือนคำพุทธภาษิตอะไรเนี่ย ใช่ไหม
อืมอืม
สับปะเลอเพลงเพลงสับปะเลอผมจำได้ แต่ แต่ท่านก็เล่นตลกด้วยแล้วก็ร้องเพลงด้วยถือว่าท่านก็เสียงไม่ไม่ดีเด่นเหมือนกับนักร้องอาชีพ
แต่เสียงเขามีอำนาจ
ใช่เสียงเขาดังไม่เวลาพูดเสียงก็จะเพราะ
เวเวลาเขาไป อ่า
แต่เวลาร้องเพลงเนี่ยเสียงก็สู้นักร้องของวงจุฬารัตน์ไม่ได้
อ่า
ประจวบจำปาทองนี่ผมได้ข่าวว่าอยู่จุฬารัตน์แต่ผมไม่ทันนะแต่ผมเรียนรู้ไง
อ่าใช่ใช่ อยู่อยู่
เรียเรียนรู้จุฬารัตน์นี่ก็จะมีเอ่อแรกๆเลยก็มีพ่อทูล
ทุนทองใจอ่า
พ่อทูลทองใจ ทูลทองใจแล้วก็รองลงมาก็จะมีรุ่นรุ่นแรกเลยอะทูลทองใจกับหลวงพ่อพรพิรม
อ่า
ซึ่งท่านตอนหลังท่านก็มาเสียชีวิตเป็นพระมรณภาพ
มามาบวชพระแล้วไม่สึก
ใช่เสียมรณภาพที่วัดอะไรนะพระนครศรีอยุธยาผมเคยไปกราบท่าน ตอนเป็นพระนะ
พระนันป่ะ
ไม่ใช่พระนันเชิงไม่ใช่ไม่ใช่วัดพนัญเชิง อยู่ฝั่งเจ้าพระยาฝั่งนู้นนะวัดพนัญเชิงจะอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งเอเชียข้ามสะพานไปก่อน
อ่าอ่าอ่า อืม
นั่นแหละแต่ก็ติดเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งคนละฝั่งกัน ตรง
พูดถึงพูด
ตรงข้ามวัดพนัญเชิง
พูดถึงพระพระพรพิรมนี่พ่อก็เป็นศิษย์ลูกศิษย์ด้วยนะ
ลิเกเหมือนกันนี่
ใช่พ่อเคยไปเล่นกับพระพรพิรมแล้วก็ได้การอ่าเรียบแต่งเพลงแต่งอะไรแต่งกลอนอะไรอะ
อืม
มาจากอ่า
หลวงพ่อพรพิรม
อ่าหลวงพ่อนี่แหละ
อืม
ส่วนหนึ่ง
ก็ยุค ยุคนั้นจุฬารัตน์เนี่ยวงดนตรีลูกทุ่งจุฬารัตน์ถือว่าเป็นเป็นเป็นวงบุกเบิกของนักร้องเลยนะ
อืมเยอะเลยอะ
เยอะ พรนารายณ์เนี่ยก็เหมือนก๊อปปี้วงจุฬารัตน์เหมือนกันคือนักร้องลูกวงนักร้องวงเนี่ยดังกับทุกคน
อ่า อ่า
อ่าอย่างอย่างอย่างจุฬารัตน์เริ่มต้นก็มีพ่อทูลมีเอ่อหลวงพ่อพรพิรม แล้วก็ ต่อมาก็มีพ่อชายเมืองสิงห์เนี่ย
โอ้พ่อชายของเราเนี่ยนะ
ใช่
อ่า
นักร้องสามสมัยเนี่ยแมนซิตี้ไลออนพ่อชายเนี่ย
อืมอืม อ่าอ่า
ปัจจุบันนี้ท่านก็ รับตำแหน่งเป็นศิลปินแห่งชาติกินกินเงินรัฐ
อ่า
อ่าแล้วก็อายุท่านก็แปดสิบสี่ปีแล้ว ก็ยังถือว่ายังร้องเพลงได้ แต่ก็ไม่เหมือนเดิม
อืม
เพราะว่ามวยแก่มันก็ต้องแพ้กำลังฮะถูกมวยหนุ่มฟิตปัง ใช่ไหม มันก็ธรรมดา
ก็ ก็จะมีนฤพลก็ดูแลอยู่น้องเต๋
ตีนพลก็นี่ก็เป็นศิษย์ของหลวงตาสินทรัพย์เหมือนกัน
อ่าอ่า จ้าเนี่ยศิษย์ สังกะรีเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็ทำเพลงคือทำเพลงถวายโดยไม่คิดมูลค่า
อืม
ไม่คิดไม่ไม่หวังผลประโยชน์ หลวงตาท่านก็เมตตาบางทีเอามากูให้ค่าน้ำค่าไฟมึงไป
อืม
อืม ให้ไป สี่ซ่าห้าสิบบาท
วันนั้นเห็นสามสิบเอง
<laughs> หยอกหยอกหยอก ก็ มีพ่อชายเมืองสิงห์แล้วก็จะมีพี่โอพนมนพรนะ
อ่ายุคนั้นนะ
อ่าแล้วก็จะมีเอ่อสวงสันติ
อ่า โอ้โห
บัฟฟาโลในสมัยก่อนเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะ ชาโดเขาเรียกชาโด เขาเรียก
ชาโดชาโดยุคนั้นชาโด
เออชาโด
ไม่มีสตริงไม่มี
ไม่มีคอมไม่มี combo ชาโดสติงคอมโบมาก่อนเนี่ยนะ
เออ เออเออ
จะมีเอ่อบัฟฟาโลพวกพี่ทุยเนี่ยผมจำได้
ใช่ อ่า
อ่า
ใช่
แล้วก็มีเอ่อ นักร้องก็มีอะไร แมนเนลมิด
แม่ละนมิตร
จับตัวที่ตาเจ้าเออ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 
จับตัวที่ตาจอง รักน้องก็จองได้ไหมอ่า
อย่าร้องเพราะสิร้องดีครับผม
เออถูกดัง อ่ะโคสิต
มีโคสิทธิ์นพคุณ
เออ
โคสิทธิ์นพคุณนี่ก็มาไล่ๆพ่อชาย พ่อชายพนมนพพร เอ่อสงสันติ
อืม
แมนนิรมิต นี่
และ
ดำแดงสุพรรณไม่เกี่ยว
ดำ
ไม่มี
ไม่
ดำแดงสุพรรณ
แต่แต่เยอะรู้ว่าเยอะ
เยอะแต่น่าไม่น่า
จุฬารัตน์นี่เยอะมาก
ไม่น่าใช่นะพี่ดำไม่น่าใช่นะ ใช่เหรอไอ้มึงรู้เหรอ ฮะ เออ
เออ
มึงอย่าเพิ่งเอาเสียงออกมาดิ เดี๋ยวเขารู้ เออว่ามึงต้องไอ้นั่นอยู่
แล้ว
เอาที่เรารู้ดีกว่าห้าสี่สามสองยกตัวอย่างอย่างวงจุฬารัตน์ก็จะมีพ่อพระพิรม
อ่าทูลทองใจ
ทูลดวงใจ
โคสิต
โคสิทธิ์นพคุณ แล้วก็มี
พนม
พนมนพพรแมนเดลมิต
แมนมิตร
แล้วก็มี ใครนะ เยอะแยะ
อ่า
ตัก
เออ
สังทองสีใสก็มี สังทองสีใสในรุ่นหลังเลยนะ
ใช่
เห็นพ่อชายเล่าให้ผมฟังว่าสังทองสีใสเนี่ย ไปสมัครกับครูมงคล แล้วก็ ภรรยาของครูมงคลไม่รับ
อ้าวทำไมอ่ะเสียงก็ดีนะ
เสียงดีรู้แต่หน้าตาเงี้ยน่ารับเหรอ <laughs> หน้าเขาน่ากลัวนะ
กลัว <laughs> โถตั้ง
<laughs> หน้าเขาเหมือนผี
เสียงไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
แต่คราวนี้เขาไปร้องเพลงให้ชายเมืองสิงห์ฟัง
อ๋อ
พ่อชายเนี่ยเขาเขาเขาไปบอกเอ่อ ครูมงคล ว่ารับเขาไปเถอะ เด็กคนนี้ร้องเพลงใช้ได้
อ่า
พ่อชายเลยเขียนเพลงไอ้นี่อกอุ่นไง อกสตรีที่แสนอุ่น
อืม
แม่คุณทำไมถึงอุ่นอย่างนี้เหนือดังเนี่ยพ่อชายเป็นคนเขียน
โอ้โหดังดับเบิลระเบ้อเลย
แล้วก็ ที่ดังได้รับมารับมาอยู่วงจุฬารัตน์เนี่ยก็ถือว่าพ่อชายมีส่วนไง นั่นแหละแล้วก็วงวงดนตรีจุฬารัตน์ก็เห็นมีมีเขาเล่าให้ฟังนะ
อืม
ก็มีนี่แหละประจวบจำปาทองแล้วก็อะไร ชัย อะไรนะ ชิดอะไรนะ ชัยอนุชิต อ่าชัยอนุชิต
เป็นเป็นพิธีเป็น
เป็นโฆษกโฆษกบันเทิงสายบันเทิง
โฆษก ก็เหมือนพิธีกรอะไรเงี้ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ยังมี
อ่า
หลายๆคนศรีไพรใจพระเนี่ยตลก
อ่าสีไพรใช่
เออศรีไพรใจพระก็ถือว่าโอ้โหยุคนั้น วงดนตรีจุฬารัตน์เนี่ย สุดยอด